สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หอพักนักศึกษาชายที่ สิบเอ็ด นะครับ ถือว่าเป็นหอพักที่รายล้อมไปด้วยร้านค้า ร้านอาหาร และร้านสะดวกซื้อ เพราะว่าตั้งอยู่บริเวณรั้วของมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝั่งหลังมอครับ สำหรับหอพักที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ ตั้งอยู่บริเวณด้านหลังหอพักนักศึกษาชายที่ สิบสอง ในหอนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ หอพักนักศึกษาชายที่ สิบเอ็ด นะครับ เป็นอาคารสูง สี่ ชั้น ภายในประกอบไปด้วยห้องพักทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ห้อง ในแต่ละห้องนักศึกษาสามารถเข้าพักได้ห้องละ สอง คนครับ และสิ่งอำนวยความสะดวกที่อยู่ภายในห้องนะครับ จะประกอบไปด้วย ฟูก เตียง โต๊ะอ่านหนังสือ ตู้เสื้อผ้าที่มีไว้บริการนักศึกษาในทุกๆห้องเลยครับ สำหรับห้องน้ำที่นี่นะครับ มีห้องอาบน้ำทั้งหมด สิบแปด ห้อง และห้องสุขาทั้งหมด สิบแปด ห้องครับ และมีความพิเศษตรงที่ว่าเรามีส้วมแบบชักโครกให้บริการกับนักศึกษาที่เข้าพักด้วยครับ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกในหอพักนี้นะครับ ประกอบไปด้วยตู้กดน้ำในทุกๆชั้น จุดจอดรถ เครื่องซักผ้าจำนวน สาม เครื่อง ห้องอ่านหนังสือ ห้องโถงอเนกประสงค์ และจุดทิ้งขยะครับ สำหรับอัตราค่าธรรมเนียมหอพักนักศึกษาชายที่ สิบเอ็ด นะครับ จะอยู่ที่คนละ สามพันสามร้อย บาทต่อภาคการศึกษาปกติ และ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อภาคการศึกษาพิเศษ ในราคานี้รวมค่าประปาและก็ค่าไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังมีหออื่นที่น่าสนใจมากมาย สามารถติดตามชมแล้วก็เลือกชมเพิ่มเติมได้เลยครับ